ปาเจราจริยาโหนติ คุณุตตรานุสาสกา
เรียนดีมีความสุข ครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษา สร้างเด็กฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกัสมาชัยภักดี ครูโรงเรียนบ้านหนองม่วง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ตามที่คณะรัฐมนตรีค่ะได้กำหนดให้วันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี เป็นวันครู ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง ร่วมกับหน่วยงานทางการศึกษาในสังกัด ได้กำหนดจัดงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น ในหัวข้อแก่นสาระที่ว่า เรียนดีมีความสุข ครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษา สร้างเด็กฉลาดรู้ ฉลาดคิด ฉลาดทำ
โดยมีการเตรียมความพร้อมในการจัดงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งคณะกรรมการการทำงาน และได้มีการจัดให้มีการประชุมการเตรียมความพร้อมในการจัดงานวันครูค่ะ นอกจากนี้ยังมีการเตรียมสถานที่ที่ใช้จัดงานวันครูอีกด้วย ซึ่งสถานที่ที่ใช้จัดงานในปีนี้คือ หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่นั่นเองค่ะ
ค่ะและตอนนี้ค่ะลูกอยู่กับท่านผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองค่ะ ท่านผอ.กอบขวัญแดงบำรุง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผอ.คะวันที่ สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ ทางสำนักงานเขตพื้นที่ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดนะคะ จัดงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ขึ้น อยากจะให้ผอ.ค่ะได้บอกถึงความสำคัญ แล้วก็วัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะ วันครูแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เป็นการจัดครั้งที่ หกสิบเก้า นะคะ ซึ่งครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นการจัด ในแนวเรียนดีมีความสุขนะคะ ครูไทยร่วมใจปฏิวัติการศึกษา สร้างเด็กฉลาดรู้ฉลาดคิดฉลาดทำนะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดงานวันครูในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อประกอบพิธีรำลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์นะคะ แล้วก็เพื่อสร้างความสามัคคีธรรมที่ ให้ เห็นถึงความสัมพันธ์อันดีระหว่างครูและก็ประชาชนนะคะ แล้วก็เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับ คุณครูของเรานะคะ ที่ประกอบคุณงามความดีที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน แล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีต่อเยาวชนค่ะ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้นะคะ เราจะจัดที่ หาดใหญ่ฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่นะคะ ซึ่งเราจะมีคุณครูเข้ามาร่วมงานในปีนี้ถึง หนึ่งพั พันเจ็ดร้อยห้าสิบ คนนะคะ ซึ่งเป็นคุณครูในห้าอำเภอของเรานะคะ ก็คืออำเภอหาดใหญ่ อำเภอคลองหอยโข่ง รัตภูมิ บางกล่ำ ควนเนียงนะคะ เรารวมจัดที่เดียวที่หาดใหญ่ฮอลล์ชั้นห้า ตามที่บอกนะคะ แล้วก็ก็มีพิธีทำบุญตักบาตรในตอนเช้านะคะ หกโมงก็ที่หน้าหาดใหญ่ฮอลล์ชั้นห้าเลยนะคะ นอกจากนี้เราก็มีพิธีบำเพ็ญกุศลเนื่องในวันครูนะคะ พิธีบูชา บูรพาจารย์นะคะ นอกจากนี้เราก็มีพิธีมอบรางวัลให้กับ ครูดีครูดีศรีสงขลา แล้วก็ครูเพชรเสมาสงขลาสองอีกด้วยนะคะ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับคุณครูนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนคณะครูในวันนั้นนะคะ ก็จงเป็นวันที่ วิชาชีพของเราก็ต้องจัดให้ยิ่งใหญ่นะ สมควรแก่วิชาชีพชั้นสูง วิชาชีพของครู แต่งตัวกันมาสวยๆนะคะ นุ่งผ้าไทยวันนั้นเราจะได้มา ยกย่องเชิดชูเกียรติคุณครูกันค่ะ
อย่างที่ท่านผอ.กอบขวัญได้บอกไปนะคะ แล้วก็เชิญชวนคุณครูและก็บุคลากรทางการศึกษาสงขลาเขตสองของเรามาร่วมงานนะคะสำหรับวันนี้ค่ะต้องขอขอบคุณค่ะ ท่านผอ.กอบขวัญแดงบำรุงผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสองที่ท่านได้ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมงานนะคะ แล้วก็เชิญชวนคุณครูและก็บุคลากรทุกท่านวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และอย่างที่ทุกท่านทราบค่ะ ว่างานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของเราจะจัดขึ้นณหาดใหญ่ฮอลล์ชั้น ห้า ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ ในวันที่ สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ โดยในงานจะมีกิจกรรมมากมาย อาทิเช่น
พิธีเจริญพระพุทธมนต์ พิธีทำบุญตักบาตรอาหารแห้ง และในส่วนของพิธีการค่ะ จะได้แก่ครูอาวุโสนอกประจำการ กล่าวนำสวดมนต์คำฉันระลึกถึงพระคุณบุรพาจารย์ ครูอาวุโสในประจำการ นำกล่าวคำปฏิญาณตนของครู และบุคลากรทางการศึกษาค่ะ นอกจากนี้ยังมีพิธีมอบเกียรติบัตรรางวัลเพชรเสมาสงขลาสอง รางวัลครูดีศรีสงขลาสอง รางวัลครูดีในดวงใจ และยังมีพิธีมอบถ้วยรางวัลการแข่งขันฟุตบอล เอส เค เอ Teacher Cup สองพันยี่สิบห้า อีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้คือกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
และลูกขอเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงค่ะ ขอเชิญคุณครูและบุคลากรทางการศึกษาของสงขลาเขตสองเราทุกท่าน ไปร่วมงานวันครูครั้งที่ หกสิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครั้งนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมข่าวประชาสัมพันธ์จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ
จึงอยู่ ศิษย์เชิดชูครูใน ดวงใจ